ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับถือว่าดีเลยทีเดียวครับสำหรับชีวิตของคุณเพราะเนื่องจากว่าดาวพุธนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสิงห์เรือนของธาตุไฟแถมประกบคู่กับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่เคียงข้างกันแบบนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งดาวคู่วิชาการหนึ่งกับสี่หรืออาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันเป็นคู่วิชาการทำให้ชาวราศีมิถุนเองมีจุดของการที่เรียกว่าน่าเชื่อถือกันเลยทีเดียวครับในช่วงเวลานี้พูดจาอะไรแล้วก็น่าเชื่อถือพูดจาอะไรแล้วก็น่ารับฟังเกิดขึ้นหรือทำอะไรแล้วมักประสบความสำเร็จได้ดีเป็นที่นำหน้าถือตาของผู้คนกันเลยทีเดียวรวมถึงนะครับพลังงานของการที่เรียกว่าดาวพุธของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวอยู่ในเรือนธาตุไฟขณะที่พระอาทิตย์เองก็กลับมาสู่ในเรือนตนเองเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีก่อกุมแก่ชาวราศีนะครับของมิถุนแบบนี้เท่ากับว่าพลังขับเคลื่อนของชาวราศีมิถุนเองจะมีรูปแบบของการขับเคลื่อนชีวิตที่บวกเลยทีเดียวสามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มักประสบความสำเร็จได้ดีมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเองยิ่งดาวอังคารเองมาเกาะกุมชะตาของคุณอยู่แบบนี้ยิ่งเป็นจุดของการการันตีได้ว่าดาวอังคารคือพลังของการ active หรือความขยันอดทนนะครับเมื่อมาเกาะกุมดวงชะตาของคุณแล้วก็เท่ากับว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีลูกฮึดนะครับในการต่อสู้ในการฝ่าฟันและก็มีกำลังใจมีเป้าหมายในการที่จะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีกันเลยทีเดียวจึงถือได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นมีไฟในการขับเคลื่อนดีและก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำอะไรมักประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนั่นเองครับแต่มันก็อาจจะมีจุดของการที่ต้องเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นได้อยู่เพราะเนื่องจากว่ามีดาวเสาร์ที่เพ่งเล็งกับดาวพุธของคุณอยู่นั่นเองก็จะมีความอึดอัดบ้างกดดันบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดอะไรที่จะสะทกสะท้านของคุณได้หรอกครับเพราะว่าอังคารมากุมตัวแบบนี้ยังไงก็ผ่านไปได้หมดยังไงก็เอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบเก้า กันยายนในเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับดาวพุธสี่ของคุณนะครับจะทำการโยกย้ายโคจรหลุดจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันติดตำแหน่งเป็นมหาอุดและก็ติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดวงชะตาของคุณดีเลยทีเดียวครับเพราะติดตำแหน่งทั้งอุดมเกณฑ์อีกด้วยมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตที่เป็นบวกมีรูปแบบของชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกก่อนหน้านั้นว่าดีแล้วนะครับแต่พอย้ายเข้าไปสู่ในเรือนกันยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนนั้นนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเพราะที่สำคัญก็คือพุธณตำแหน่งนี้ของชาวราศีมิถุนติดทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีติดทั้งตำแหน่งของมหาอุดและก็ติดทั้งตำแหน่งของอุดมเกณฑ์นั่นเองแต่ก็อาจจะมีจุดเสียอยู่อย่างเดียวก็คือยังมีรูปแบบของดาวราหูที่เพ่งเล็งอยู่ฝั่งตรงข้ามแน่นอนแหละครับว่า แปดคือราหูเพ่งเล็งกับดาวสี่ก็คือดาวพุธตรงนี้แปดสี่เขาเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูกันแปดสี่เขาเรียกเป็นคู่ห้ามหันหรือเป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นดาวคู่คดีความเพราะฉะนั้นนะครับเวลามันเจอกับจุดปะทะแบบนี้คุณอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับคู่ศัตรูเข้ามาบ้างเจอกับจุดการกล่าวร้ายนินทาป้ายสีบ้างก็ไม่ต้องไปฟังมันเยอะนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวปกติที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแต่สุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอุปสรรคอะไรก็จะผ่านเข้ามาก็แล้วแต่ละครับคุณเอาอยู่หมดแล้วครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงมากนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการงานของคุณที่ค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวเพราะเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเพราะพลังงานชีวิตของคุณช่วงนี้ขับเคลื่อนได้ดีมากๆมีเรื่องราวของการน่าเชื่อถือเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าความน่าเชื่อถือตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆสำหรับคุณนั่นเองเพราะนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรคุณจะก่อเกิดความน่าเชื่อถือสมัครงานใหม่คุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะคุณมีความน่าเชื่อถือหรือนะครับการนำเสนอลูกค้าหรือนะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานเกี่ยวกับในองค์กรก็แล้วแต่ก็อาศัยความน่าเชื่อถือเป็นหลักเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ของคุณนั้นนะครับในเรื่องการงานจึงค่อนข้างอยู่ในจุดที่ลงตัวประสบความสำเร็จดีจากความน่าเชื่อถือของคุณนั่นเองยิ่งจังหวะชีวิตของคุณมีอังคารเข้ามาประกบกันแบบนี้ด้วยก็ยิ่งเป็นการการันตีเข้าไปใหญ่แล้วครับเพราะว่าดาวอังคารเองนะครับมาจากภพลาภะภพลาภะมาเกาะกลุ่มตัวถ้าเกิดว่าการงานของคุณจะสำเร็จดีถ้าเกิดว่าช่วงเวลานี้หยิบจับหรือทำอะไรแล้วก็มักจะได้รับลาภผลเกิดขึ้นใครทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีออเดอร์ปังๆกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าธุรกิจของคุณมีความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าบอกต่อให้ลูกค้าพูดถึงเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ถือว่าธุรกิจการงานของคุณในเดือนนี้นับว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าไปได้ดีเลยทีเดียวประสบความสำเร็จได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวครับแต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับเจอทั้งดาวเสาร์เพ่งเล็งและต่อให้ดาวพุธย้ายไปก็ยังมีอิทธิพลราหูเข้ามาอยู่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับกับการที่ต้องฝ่าฟันมีการแข่งขันที่สูงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะหลังจากดาวพุธย้ายในวันที่สิบเก้าครับเพราะเจอจ้าเอ๋กับดาวราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้เรียกว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นจุดจุดที่เรียกว่าจะเป็นประเด็นปัญหาเพราะคุณแข็งแรงมากๆเพราะดาวประจำตัวของคุณได้ทั้งมหาอุดและก็ได้ทั้งตำแหน่งของเกษตราธิบดีแถมอุดมเกณฑ์อีกด้วยแบบนี้ยังไงนะครับคุณก็ประสบความสำเร็จได้ดีอยู่จนได้ถึงแม้จะมีอุปสรรคภาระหรือการแข่งขันที่สูงก็ตามคู่แข่งคุณก็ไม่สามารถเอาอยู่ได้หรอกครับยังไงคุณก็สามารถมีชัยชนะเหนือกว่าอย่างแน่นอนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวเพราะว่านะครับอิทธิพลของดาวอังคารที่มาเกาะกุมชะตาของคุณมาจากภพเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภการได้รับการช่วยเหลือการได้รับการเกื้อกูลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนนะครับจะมีเรื่องราวของโชคลาภที่ดีเกี่ยวกับการเงินหยิบจับการเงินหรือทำอะไรเกี่ยวกับการเงินก็จะมีจุดของความสำเร็จได้ดีมากๆลาภะหล่นทับตัวแบบนี้เรียกได้ว่าแม้แต่นะครับกับการเสี่ยงก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากในช่วงจังหวะดาวศุกร์เองมีการโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของการเป็นเกษตราธิบดีที่อยู่ในเรือนของราศีตุลตรงนี้เรียกว่าศุกร์นะครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะภพปุตตะคือภพแห่งการเสี่ยงภพปุตตะก็คือในเรื่องราวของความเสี่ยงเกี่ยวกับความโชคดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินด้านเสี่ยงหรือเงินที่ได้มาจากแบบฟลุกๆนะครับก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นลาภะทับตัวขณะที่ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีชาวราศีมิถุนถือว่านะครับในเดือนนี้มีจุดของการได้รับโชคลาภได้ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องเหล่านี้แล้วแล้วก็คุณก็หวังได้คุณก็ลุ้นได้กับเขาเลยทีเดียวและนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดใครติดติดขัดขัดเกี่ยวกับการเงินก่อนหน้านี้ในเดือนนี้คุณก็จะได้รับการเกื้อกูลได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือให้คุณหลุดพ้นไปได้จากภาวะวิกฤตอย่างแน่นอนครับเพราะมันเปรียบเสมือนกับในเรื่องราวของการได้ถูกช่วยหรือผ่านพ้นไปจากจุดที่เรียกว่าแย่ๆของชีวิตเกี่ยวกับการเงินพ้นแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถือได้ว่าในเดือนนี้เรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนนับว่าเป็นจุดที่ดีและก็ลงตัวกันอย่างมากกันเลยทีเดียวทำให้คุณเองนะครับมีสถานการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้นใครคาดหวังเงินฟลุกก็เข้ามานะครับใครคาดหวังการช่วยเหลือด้านการเงินก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตก็มีโอกาสได้รับเช่นเดียวกันนั่นเอง จึงเรียกได้ว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ดีซะเหลือเกินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับงานดีแล้วเงินดีแล้วรักก็ยังดีอีกนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่ามีจุดของการลงตัวกันเป็นอย่างดีเพราะช่วงเวลานี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะของการมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับคนที่โสดอยู่เพราะมีคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการสละโสดของคุณแล้วเกิดขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะหลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปศุกร์นะครับเป็นตำแหน่งเกษตรแบบนี้เรียกได้ว่าทุกการเริ่มต้นใหม่จะพร้อมเกิดขึ้นแล้วสำหรับชาวราศีมิถุนนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับคนที่ยังโสดอยู่คาดหวังเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่คุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นคาดหวังเกี่ยวกับความรักที่เข้ามาในชีวิตก็จะมีโอกาสได้รับเช่นเดียวกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวอังคารก็กุมตัวของคุณเท่ากับว่าลาภะโชคลาภหล่นใส่ตัวช่วงเวลานี้ก็จะมีจุดของการเริ่มต้นที่ดีและก็จะนำพาคนที่ดีเข้ามาให้ชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้คุณนะครับจะมีโอกาสในการที่สละโสดเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่โสดอยู่หลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนลุ้นได้เลยทีเดียวส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามีจุดของการเข้าอกเข้าใจในความรักกันเป็นอย่างดีมีการลงตัวในเรื่องของความรักกันเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากว่านะครับในภพเรือนของคุณในเรือนของปัตตนิหรือในเรือนคู่ครองมีดาวพระเกตอยู่เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวของการ คิดเยอะคิดมากหรือมีเรื่องของการละหองละแหงเล็กๆน้อยๆหยุ่มหยิมเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นภาพใหญ่โตให้คุณรู้สึกเสียหายเกี่ยวกับความรักนั่นเองซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันกับการที่เรียกว่าเข้าไปสู่ในเส้นทางของการให้ระลึกถึงเกี่ยวกับรักเก่าๆก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความรักของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ลงตัวและก็ประสบความสำเร็จดีนั่นเองครับซึ่งหากนะครับถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการคาดหวังว่าให้แฟนเก่ากลับคืนมาก็ถือว่าคุณก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับในเดือนนี้โดดเด่นกันเลยทีเดียวและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวของชาวราศีมิถุนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่ในระดับที่เรียกว่าได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นสำเร็จมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณจะมีเกณฑ์การได้รับการเงินจากโชคลาภหรือจากการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่คนโสดก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากการสละโสดหรือใครที่งอนง้อแฟนก็จะมีโอกาสที่คู่รักเก่าของคุณจะกลับมาหรือคู่รักที่ยังคบหากันอยู่นะครับก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จมีการลงตัวและก็พัฒนาขึ้นได้มากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถือได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นงานเงินและก็รักถือว่าลงตัวมากๆสำหรับในเดือนกันยายนนี้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ